สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อการเดินเรือในแม่น้ำโขงและอีกอย่างก็คือส่งผลกระทบถึงสุขภาพของประชาชนด้วยค่ะ สถานการณ์หมอกควันในรอบที่สองของปียังคงปกคลุมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายติดต่อกัน สี่ วัน ซึ่งจากการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศขนาดต่ำกว่า สิบ ไมครอน สูงเกินมาตรฐานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน และกระทบต่อธุรกิจการเดินเรือบรรทุกสินค้า และเรือท่องเที่ยวในแม่น้ำโขง โดยเฉพาะชายแดนด้านอำเภอเชียงแสน ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง โดยคนขับเรือท่องเที่ยวรายหนึ่งบอกว่า แม้ยังสามารถเดินเรือได้ แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะมองเห็นไม่ชัดล่าสุดแม้ว่าทางจังหวัดจะประกาศให้งดเผาทุกชนิด แต่พบว่าหลายพื้นที่ทั้งฝั่งไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ยังคงมีการเผาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญก่อให้เกิดหมอกควันค่ะ มากันที่ข่าวกีฬากันในวันนี้ รอรี่ แม็กอิลรอยเตรียมออกรอบกอล์ฟเดอะมาสเตอร์ สองวันแรกร่วมกับฟิล แมคเคลสัน แชมป์สามสมัยค่ะ ความเคลื่อนไหวกอล์ฟรายการใหญ่ชิงถ้วยเมเจอร์ใบแรกของปี The Masters ที่สนามกอล์ฟออกัสตาสหรัฐอเมริกา ซึ่งออกรอบวันพฤหัสบดีนี้ ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อกวนนักกอล์ฟที่จะออกรอบร่วมกันในการแข่งขัน สอง วันแรก รอรี่ แม็กอิลรอยมือหนึ่งของโลก เตรียมออกรอบร่วมกับฟิล แมคเคลสัน โปรถิ่นแชมป์ The Masters สาม สมัย และไรอันมัวร์ แม็กอิลรอยต้องการคว้าแชมป์ The Masters ปีนี้ให้ได้ เพื่อเป็นโปรกอล์ฟอาชีพอันลำดับที่หกที่สามารถครองแชมป์เมเจอร์ได้ครบทั้ง สี่ รายการ ด้านไทเกอร์วูดอดีตมือหนึ่งของโลกก็ตั้งใจคืนฟอร์มเก่งในรายการนี้ จะออกรอบร่วมกับเจมี่ โดนัลสัน และจิมมี่ วอลเกอร์ ขณะที่ธงชัยใจดีโปรชาวไทยอยู่ก๊วนเดียวกับเฟร็ด คัปเปิลและแบรนด์แกรส มาเธอร์เวลเปิดบ้านถล่มเซนต์เมเรน ห้าต่อศูนย์ ในฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ฟุตบอลต่างประเทศเมื่อคืนที่ผ่านมาเซนต์เมเรนลำดับที่ สิบเอ็ด ในตารางศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกบุกเยือนมาเธอร์เวลทีมรั้งท้ายอันดับที่ สิบสอง เกมนี้เจ้าบ้านพลิกขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ตั้งแต่ เจ็ด นาทีแรกจากประตูของลีเออร์วิน ก่อนที่เจ้าตัวจะยิงเพิ่มเป็น สองต่อศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบห้า ก่อนหมดครึ่งแรกสกอตแมคโดนัลด์ทำประตูให้มาเธอร์เวลขยับหนีไป สามต่อศูนย์ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ มาวินจอห์นสันเปิดฟรีคลิกให้กับจอห์นซัตตันโหม่งเป็นประตูให้มาเธอร์เวลนำไป สี่ต่อศูนย์ ต่อมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ซัตตันได้โอกาสแปรซ้ำจ่อๆเป็นประตูปิดท้ายช่วยให้ทีมเปิดบ้านชนะเซนเมเรนไป ห้าต่อศูนย์ ค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา สิบเอ็ด